สวัสดีครับผมก็เจอกันอีกแล้วนะฮะ เป็น อี พี แรกนะครับของ Honda BIGWING เชียงใหม่นะครับ กับการตรวจเช็คนะครับว่ามีระยะใดบ้างนะครับ วันนี้นะฮะเราเป็นคลิปแรกที่เราจะทำกันก็คือตรวจเช็ค หนึ่งพัน โลครับ มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็กรองน้ำมันเครื่องนะฮะ แล้วก็แหวนรองน็อตถ่ายนะครับ ส่วนการเช็คอย่างอื่นนะฮะมีเช็คลมยางนะครับ เช็คระยะฟรีคันเร่ง ระยะฟรีคลัตช์นะครับ แล้วก็ระยะฟรีโซ่ นะฮะเราจะตรวจเช็คให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ เหมือนกันค่าใช้จ่ายไม่เยอะครับ ไม่เยอะเลยนะฮะ รวมค่าแรงแล้วนะครับ ไม่เกิน สองพัน บาท โดยที่เราใช้น้ำมันตัวสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Honda นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะดูแลเครื่องยนต์ได้ดีกว่าน้ำมันกึ่งสังเคราะห์นะครับ ครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการตรวจเช็คระยะ หนึ่งพัน กิโลแรกนะครับ ระยะต่อไปนะฮะคือ หกพัน กิโลเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็ติดตามชมกันได้นะใน อี พี สอง นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อติดตามชมคลิปของเรานะฮะว่าข้างหน้าเราจะมีอะไรกันบ้างนะฮะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้านะจ๊ะ